สวัสดีครับ พบกับผมกับช่องรอยไถพัฒนานะครับผมสิ่งที่จะทำให้แผนที่ของเราน่าสนใจยิ่งขึ้นนะครับ นั่นคือชั้นข้อมูลนะครับหรือ layer นะครับผมแปะลิงก์สาวแหล่บ้านนาไม่ใช่นะครับผม React Leaflet นะครับผมไว้ที่ใต้คลิปนะครับผมท่านใดที่อยากจะ coding แล้วนะครับ กดข้ามช่วงเวลาใต้คลิปได้เลยนะครับ ผมใส่ช่วงเวลาไว้เดี๋ยวผมเกริ่นตัว Vector Layer นิดนึงนะครับผม Vector Layer ก็จะประกอบไปด้วยข้อมูล Point Line Polygon นะครับ point ก็คือ latitude longitude แค่จุดเดียวนะครับ line นะครับ2จุดขึ้นไป latitude longitude 2จุดขึ้นไป ก็คือจุดที่ 1 ลากไปหาจุดที่ 2 เป็นข้อมูลเส้นนะครับผม3นะครับข้อมูล polygon นะครับผม latitude longitude 3 point ขึ้นไปนะครับผมก็ลากเป็นรูปทรงปิดนะครับผมเหมือนลายนั่นแหละนะครับผมแต่เขาถมสีนะครับก็เป็นรูปทรงปิด เราเห็นบนแผนที่อาจจะง่ายนะครับ ลองมาดูที่โค้ดก่อน นี่คือ latitude longitude ของเขานะครับผมเห็นไหมฮะ polyline poly multi polygon 3ขึ้นไปนะครับพูดกันง่ายๆเนาะนะครับมีการปรับแต่งนิดหน่อยโอเค เราข้ามไปที่หัวข้อ other layer ตัวนี้นะครับผม other layer ตัวนี้นะครับ ตรงนี้คืออะไรมีอ๋อขออภัย layer control นะครับเราจะทำ layer control กันใน EP นี้นะครับผมดูโค้ดตรงนี้อาจจะเยอะนะครับผมเปิดไว้ฝั่งขวามือนะครับเปิด code editor คู่ใจของเราขึ้นมาครับ เดี๋ยวเราจะแยกไฟล์แล้วนะครับ หลังจากนี้นะครับเราจะไม่เขียนในตัว src map แล้วก็ content เราจะไม่เขียนตรงนี้แล้วนะครับ แต่เดี๋ยวหน้านี้เรียกใช้นะครับผมคลิกที่โฟลเดอร์ component ครับโฟลเดอร์ component นะครับผม new folder ขึ้นมาใหม่ครับ ชื่อว่า layer ก็ได้นะครับผม layer นะครับผมภายใต้โฟลเดอร์ layer ครับ new file ขึ้นมาใหม่ชื่อว่า lay อ๋อเดี๋ยวนะเป็นชื่อไฟล์เอาผมตั้งชื่อว่า combine แล้วกันนะครับ ไฟล์นี้มีหน้าที่รวบรวม layer ต่างๆ เก็บไว้นะครับผมเก็บไว้ แล้วก็ส่งออกมาให้ตัว map content อ่ะฟังทฤษฎีน้อยๆนะครับผมปฏิบัติเยอะๆนะครับที่ไฟล์ combine layer นะครับผม rafce ครับ คลิปนี้ไม่นานนะครับผมประมาณ 15 นาทีนะครับ import อะไรบ้างนะครับ เราจะใช้ layer control เราก็ import layer control เข้ามานะครับผม layer control จาก react leaflet นะครับผมคลิกปุ๊บเขาจะใส่ปีกกาให้นะครับผมถ้าของท่านใดที่ไม่ขึ้นแนะนำนะครับผมก็พิมพ์ตามนี้ได้เลยนะครับผมปีกกาด้วยนะครับผมปีกกาด้วยพอดีของผมเขาใส่อัตโนมัติเอาจริงๆบางทีของผมก็ไม่ขึ้นแนะนำนะผมก็งงใจเขาเหมือนกันนะครับผมอ่ะ layer control มีอะไรอีก อันนี้เป็นจุด overlay เนาะเขาต่อกัน marker ป๊อปไม่เอา layer group ไหนๆก็มาแล้วเอา layer group นะครับ layer group Layer group อ่ะ2ตัวพอ 2 ตัวพอนะครับผม เดี๋ยวเราเอา layer control นะครับมาแทน div นี้เลยนะครับผมปิด div เปิด div ปิดเนี่ยนะครับผม enter ลงมาให้เป็นบล็อกนี้ ให้เป็นบล็อกนี้นะครับผม layer control เขาก็จะต้องมี position เห็นไหมฮะ เป็น prop ตัวตีตัวนี้นะครับผม position ก็คืออยากจะให้เขาไปแสดงที่ตำแหน่งไหนนะครับ position นะครับผม top right ก็มุมขวาบน มุมขวาบนนะครับผม ต่อไปอันนี้เขาอยู่ล่างสุดอยู่แล้วนะครับ เดี๋ยวทีนี้ผมจะใส่คอมเมนต์ไว้นะครับผมว่า layer ที่1นะครับผมจะพาเอาขอบเขตประเทศไทยมาขึ้นก่อนนะครับ ไม่ได้แจ้งตั้งแต่ต้นคลิปนะครับ ขออภัยด้วยนะครับผม ต่อไปนะครับผมก็ layer control จุด overlay layer control จุด overlay นะครับ มีอะไรบ้าง อ่ะเดี๋ยวใส่เป็นว่างๆแค่นี้ไว้ก่อนนะครับ เป็นแค่นี้ไว้ก่อนนะครับ สิ่งที่เขาต้องการคือชื่อ name นะครับ name อาจจะยังไม่เห็นผลลัพธ์นี่เดี๋ยวเห็นแล้วนะครับ พิมพ์แค่ name คำเดียวนะครับ ผมเป็น Thailand Thailand นะครับ โอเค เอาไว้แค่นี้ก่อน เดี๋ยวเราไปเรียกใช้ไฟล์นี้ก่อน เรียกใช้ component combine layer ก่อนนะครับผมที่ map content ครับ เราจะมี map container เปิดใช่ไหมครับ มี tile layer คือแผนที่ฐานของเรา เห็นไหมฮะ พวกนี้ก็เป็น location ทุกอย่างจะต้องอยู่ภายใน map container เดี๋ยวเราเอาไว้ต่อจาก tile layer เลยครับ เรียกใช้เขาเลย เขาจะ import ให้อัตโนมัติ combine layer combine layer จากจุดจุด layer นี้นะครับปุ๊บเขา import ให้อัตโนมัติ เมื่อกี้บรรทัดถูกเลื่อนลง ผมเห็นถูกเลื่อนลงผมก็สบายใจนะครับ ตัวนี้ผลลัพธ์แสดงแล้วนะครับ มุมขวาบนเห็นไหมฮะ โอเค ถ้าของท่านใดที่ไม่ถูก import อัตโนมัตินะครับ มา import ด้านบนด้วยนะครับ นี่ import combine layer from ที่อยู่ของเขา ไฟล์นี้เราเรียกเราใช้แค่นี้นะครับ ปิดไปเลยนะครับ ปิดไปเลย แล้วจะเอาข้อมูลมาจากไหนละขอบเขตประเทศไทยเนี่ยนะครับ ผมหามาจากอินเทอร์เน็ตนะครับผม เวลาเราไปหาข้อมูลนะครับผมเราอยากได้อะไรเราก็พิมพ์ต่อด้วย geojson นะครับจริงๆผมพิมพ์ว่า polygon province Thailand นะครับ polygon จังหวัดในประเทศไทยนะครับ ขึ้นอันแรกเลยนะครับผมเดี๋ยวผมแปะลิงก์นี้ไว้ที่ใต้คลิปนะครับผม simplify เนี่ยนะครับผมอุ้ยนี่เฮ้ยอะไรเยอะแยะไปหมด thailand.json เดี๋ยวเอาง่ายๆก็คือ copy ตั้งแต่บรรทัดที่1เนี่ยนะครับผมไปจนถึงบรรทัดสุดท้าย เอามาให้หมดนะครับผมปีกงปีกาเนี่ยนะครับผมกดคัดลอกมาเลย เดี๋ยวผมอธิบายตรงนี้นะครับทำไมมันข้อมูลอะไรเยอะแยะมั่วตัวตัวเขียวไปหมดนะครับ จริงๆจะประกาศตัวแปรมารับก็ได้แต่ว่าอย่าเลยนะครับผมเยอะแยะไปหมดนะครับผมสร้างไฟล์เก็บไว้ดีกว่า คลิกที่โฟลเดอร์ component ครับผมสร้างไฟล์สร้างโฟลเดอร์ขออภัยนะครับผมว่า data เอาไว้เก็บ data นะครับ new file ขึ้นมาใหม่ชื่อว่าเอาเป็นอะไรดีไทยเอาชื่อตามนี้เลยนะครับเนาะ Thailand Province เนี่ย Thailand.json JSON นะครับ วางข้อมูลลงไปครับ ผมขออนุญาตกดจัด format หนึ่งครั้ง Alternate Shift F ครับปึ๊บ ดูง่ายขึ้นไหมฮะ ลองเลื่อนไปบนสุด เขาก็ปีกกาตามสไตล์ JSON นะครับผม แล้วมี key มี value อะไรบ้างนะครับผม type feature type feature geometry เป็น polygon มี coordinate คือระบบพิกัด คือพิกัดนั่นแหละนะครับผม มีก็ประกอบไปด้วย longitude กับ latitude เยอะแยะไปหมดใช่ไหมฮะ นี่คือ polygon นะครับผมอุ้ยเดี๋ยวไปดูผลลัพธ์นะครับผมไปดูผลลัพธ์นะครับผม หลังจาก polygon เขาก็จะมี property ก็เป็นจังหวัดของประเทศไทยนะครับผม มีอะไรอำนาจเจริญ ยอหญิงก็หายนะครับผม ไม่ว่ากันนะครับผม name ภาษาอังกฤษไว้ก่อนไว้ก่อนนะครับ เดี๋ยวเราไปเรียกใช้ที่เราจะใช้ที่ combine layer ก็กระไรอยู่นะครับ ตั้งชื่อมาว่า combine ก็คือการรวมรวมกันเนาะรวมกัน new file ขึ้นมาใหม่ดีกว่า เอาไว้เก็บข้อมูล geojson โดยเฉพาะ new file ขึ้นมาใหม่ที่โฟลเดอร์ layer ครับ อยู่กับ combine layer นี่แหละเพื่อนกันนะครับ เพื่อนกันยากกับการตั้งชื่อนี่แหละนะครับ ผมเอาเป็น province แล้วกัน province.js นะครับ ผมไม่ต้องใส่ Thailand หรอกนะครับ รู้อยู่แล้วว่าของประเทศไทย rafce ครับ สิ่งที่เราจะต้องการคืออ่ะเดี๋ยวทุกท่านอาจจะสับสน เอ๊ะ แล้วผมไปเอาคำเหล่านี้มาได้จากไหนนะครับผม ที่ React Leaflet ครับ React Leaflet ครับ ไปที่หัวข้อ ผมจะไปยังไงดีนะอ่ะ ติ๊กที่ Core API นี่ก็ได้นะครับผม แล้วก็ Core API ฝั่งด้านขวามือเนี่ยนะครับผม เขาขึ้นมาเยอะแยะไปหมดเลยนะครับผม เจอ geojson ไหมฮะ leaflet context ตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ด update circle circle extra third party public API อ๋ออยู่ในหัวข้อ public API นะครับ ตัวชิวเนี่ยครับชิวเนี่ยนะครับผมชายชายอะไรเนี่ยนะครับผม ที่หัวข้อ vector layer เห็นไหมฮะ อ๋อ other layer นะครับ เลื่อนลงมาอีกนะครับผมเขาจะเป็น document ซึ่งตรงนั้นที่เราดูนะครับผมมันเป็น example เนาะเขามีให้ดูนะครับ แต่ถ้ามาดูอันนี้คือของเต็มๆของเขานะครับ มี geojson ด้วยที่เรากำลังจะใช้กันนะครับผม นี่คือ property ของเขานะครับผมเขามี property ว่า data ต้องการข้อมูล geojson object require ไหมคือต้องการนะครับผมต้องการแค่อย่างเดียวนี่แหละ ที่เหลือเนี่ยไม่ใส่ก็ได้นะครับผมอ่ะดูที่ data เผื่อบางท่านสงสัยเอ๊ะผมไปเอาคำเหล่านี้มาได้จากไหนนะครับผมเอา import geojson เข้ามาจาก react-leaflet ครับ ตรง province อาจจะข้างในนี้ลบไปเลยนะครับ ข้างในนี้ลบไปเลยนะครับผมข้างล่างก็ใส่ geojson แล้วก็อย่าลืมปิดให้เขาด้วยนะครับ สิ่งที่เขาต้องการที่เราไปดูมาเมื่อตะกี้นี้คือ data data แล้ว data มาจากไหน เราสร้างไฟล์เก็บไว้แล้วว่า Thailand JSON เรียกเข้ามา เรียกเข้ามา มา มานี่ มานี่ ไม่ใช่นะครับผมประกาศตัวแปรมารับเขา เอาเป็น data ก็ได้นะครับผมตั้งชื่ออะไรก็ได้ เท่ากับ ไม่ใช่เท่ากับนะครับผมไม่ใช่ node ไม่ใช่ node js from ที่อยู่เขาก็ slash ถอยจุดจุด slash ถอยหนึ่งครั้งเข้าโฟลเดอร์ data เข้าไฟล์ json Thailand json เอา data มาวาง เปิดผลลัพธ์ขึ้นมา ซึ่งยังไม่แสดงถูกไหมฮะ เพราะเรายังไม่ได้นำไปเรียกใช้นะครับผมอ่ะไฟล์ province เรียบร้อยแล้ว แค่นี้แหละนะครับผมนี่คือการใช้ข้อมูล ไฟล์ combine layer เรียกใช้ province เรียกใช้ตรงนี้เลยนะครับผมนี่คือบล็อกของ layer นะครับผม province ปุ๊บเขา import ให้อัตโนมัติ slash แล้วก็ปิด ลองดูที่ผลลัพธ์ครับ Thailand มาแล้วกดติ๊กครับ เฮ้ย เข้าท่า ลอง refresh ดูฮะ refresh แล้วเฮ้ย อยากให้โชว์เลยอ่ะได้ไหม ไม่ต้องมานั่งติ๊กนะครับผมเป็นข้อมูลที่อยากให้โชว์เลย ก็ใส่ checked ให้เขา checked ตรง layer ไหนเราอยากใส่ให้เขา ต่อไปก็จะเป็นบล็อกนี้นะครับผม layer ที่ 2 ที่ 3 ก็จะเป็นบล็อกนี้นะครับ ลอง save ดูเห็นไหมฮะแต่ตอนนี้เรามีอันเดียวก่อนใจเย็นๆนะครับ ใจเย็นๆค่อยๆไปนะครับ ค่อยๆไป ไปเรื่อยๆเหมือนรถขายโอ่งนะครับผม โอ้ยทีนี้สีม่วงสีชมสีฟ้าไม่ถูกโฉลกเลยนะครับผมอยากได้สีแจ่มๆสีส้มทั้งแผ่นดินได้ไหม ได้หมดแหละนะครับผม province นะครับผมเขาก็จะมีสไตล์ ปีกาอีกรอบหนึ่งนะครับผมเอาลอง color ก่อน color ก่อนเฮ้ยคันเอ้ยแล้วไอ้พวกคำนี้คำเหล่านี้เอามาจากไหน นะครับผมเดี๋ยวผมพาดูนะครับเดี๋ยวผมพาดู color ก็คือ red ทั้งหมด นะครับผม red ทั้งหมด นะครับผม เอามาจากไหนล่ะ นะครับผมลองดูที่ ที่เราดูเมื่อกี้นี้ครับเรามีสไตล์เห็นไหมฮะ เขามีสไตล์เห็นไหมฮะ เขาก็บอกว่าอะไรเนี่ย ต้องไม่ต้องใส่ก็ได้นะแต่ถ้าอยากใส่ก็ไปดูสิ ไหนล่ะดูตรงไหนล่ะทีนี้ นะครับผม leaflet reference ข้างบนนี้ก็ได้นะครับใต้หัวข้อเขาเนี่ยนะครับเขาจะเด้งไปยัง leaflet original leaflet react leaflet เนี่ยเขาก็เขียนครอบ leaflet original คือตัวนี้แหละ นะครับผม เลื่อนมาที่หัวข้อ geojson นะครับเลื่อนลงมาครับ point to layer style เห็นไหมฮะ style ไหนยังไงต่อล่ะ ตรงไหนต่อล่ะทีนี้ style event method function grid layer ขอหาแป๊บนึงนะครับผม เลื่อนลงมาตรง option นะครับตรง option นะครับผมเขาจะมีสไตล์อยู่นะครับผมเขาก็จะบอก description a function define ระบุ ไปที่ path option นะครับผมปึ๊บโอ้โหเยอะแยะไปหมดเลยอีทีนี้นะครับผมต้องการอะไร weight stroke opacity โอ้ยเยอะแยะเอาสักที่สำคัญสำคัญแล้วกันนะครับผมบอกวิธีมาแล้วนะครับผมเผื่อท่านอยากปรับแต่งนะครับผม ดูผลลัพธ์ครับ หลักๆนะครับที่จะปรับแต่งก็จะเป็น color แต่จริงๆไม่ควรจะมาเขียนตรงข้างในนี้หรอกนะครับผมลบไปนะครับมาประกาศตัวแปรข้างบนดีกว่านะครับประกาศตัวแปรข้างบนดีกว่านะครับผมเอาเป็นอะไรดี style province ก็ได้นะครับผมเท่ากับ JSON นี่แหละนะครับตัวแรกคือ color เป็นอะไรดีครับ ORAGE นะครับผม orange แล้วเรียกใช้ style province ใน style ไปเขียนข้างบนดีกว่านะครับผมเป็นสีส้ม โอ้ยข้างในอยากจะใส่เป็นสีเขียวได้ไหมฮะ ข้างในเขาเรียกว่า fill color เป็นสีเขียวก็ green green ไหม เขา green ไหมเนี่ย fill color เขา green ไหม ผมก็ดูไม่ออกนะ ลองใส่ fill opacity ดูนะครับผม opacity นะครับผมพิมพ์ถูกไหมครับเนี่ยผมขออนุญาตดู document เขานิดนึงนะฮะ document ของ leaflet ที่เรากดมานะครับผม fill color อ๋อตัว C ตัวใหญ่นะครับผม fill opacity ตัวอ๋อเป็น camel case นะครับอ้าวจัดไป color เอาไหนแล้วทีนี้ เอาอันนี้พิมพ์ให้มันจบ พิมพ์ให้มันจบ fill opacity เป็นเอาสัก0เอาลอง1ดูนะครับ ลอง1ดูนะครับผมเอาอย่าลืมใส่ลูกน้ำนะครับ ถ้า1ก็คือแบบไม่จางอะ opacity transparent ไม่จางนะครับผมใส่เป็น 0.2 ลองดูลองดูนะครับผม เออ ก็เข้าท่าเข้าท่า ถ้าสีเส้นมันใหญ่ไปนะครับผมก็เป็น weight เอาสัก 0.2 ก็น้อยไป 0.5 ลองดูนะครับ ลองปรับแต่งตามเรียกว่าจะตามใจเราเวลาสมมติเราไปทำก็ต้องตามใจ user นะครับผมตามใจ user เอาก็ว่ากันไปนะครับว่ากันไปนะครับ การแต่งจะใส่สีจะไม่ใส่สีอะไรก็ดูสาวแหล่ไม่ใช่ ตรงนี้นะครับผมดูตรงนี้นะครับผมก็ปรับได้ตามนี้แหละนะครับ dash ก็คือแบบเส้นจะเป็นเส้นประไหมนะครับผมพูดกันง่ายๆ เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับ layer แรก geojson มาถึงก็เจอของโหดเลย คือไม่โหดการเรียกใช้น่ะง่ายนะครับผมแต่เวลาเราจะไปหาข้อมูลให้อยู่ในลักษณะนี้เนี่ยก็เอาจริงๆก็ยากนะครับผมแต่ผมมีเว็บแปลงเว็บหนึ่งนะครับ geojson io io ชื่อนี้ไม่ค่อยดีนะครับผมอ่ะเว็บนี้นะครับผม เวลาเราต้องการข้อมูลอะไรเนี่ยเราเอามา Open ที่นี่ก็ได้นะครับผมแล้วเขาจะแปลงข้อมูลเป็น JSON ให้เรานี่เป็นข้อมูลคุ้นไหมฮะมี type มี feature ข้อมูลเราเป็นไงฮะมี type มี feature ไหมฮะมีนะครับนี่ type feature เห็นไหมฮะเอ้ยเหมือนกันเหมือนกันนั่นแหละนะครับผมโอเคนะครับสำหรับ EP นี้เบาๆกันก่อนนะครับผมเบาๆกันก่อนนี่นะครับผมเดี๋ยวทุกท่านจะถอดใจนะครับผม <laughs> โอเค ผมก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่านะครับ เดี๋ยวมีอีกหลาย layer ที่ผมอยากจะนำเสนอนะครับ เพื่อไม่ให้พลาดคลิปใหม่ๆนะครับ และเป็นกำลังใจให้รอยไถพัฒนาสำหรับคลิปนี้นะครับ ผมก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่าจะมีประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะครับสำหรับทุกๆท่านนะครับ ผมฝากกดติดตามนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะครับ สุดท้ายนี้ผมขอตัวลาไปก่อนนะครับ ผมสวัสดีครับ